สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เวลานี้ บรรดาแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุม ราษฎร แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและก็ทะลุฟ้านั้นเนี่ยนะครับ หลายคนถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแล้วก็หลายคนนั้นเนี่ยนะฮะ กำลังติดโควิด สิบเก้า คนหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจก็คือเพนกวินพริชชิวรักษ์ ล่าสุดครับ สิบแปด สิงหาคมนายธวัชชัยชัยวัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และก็โฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยนะครับว่า กรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับหน้าที่ควบคุมตัวกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่เป็นแกนนำถูกควบคุมตัวอยู่ตามเรือนจำและทัณฑสถานต่างๆได้แก่เรือนจำชั่วคราวรังสิตทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางและทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงกรมราชทัณฑ์จึงขอรายงานสถานการณ์และก็การควบคุมดูแลผู้ต้องขังดังกล่าวเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบและก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง สำหรับ แพทย์ประจำ ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้เข้าตรวจร่างกายของกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ถูกส่งตัวเพื่อเข้ารักษาจำนวนสามคนประกอบไปด้วยพรหมสอนวีระธรรมจารีหรือว่าฟ้าพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินแล้วก็สิริชัยนาถึงหรือว่านิวพบว่า เพนกวินมีอาการปวดศีรษะไอมีเสมหะปวดเมื่อยตามตัวเป็นมาสามวันสัญญาณชีพจรและก็ค่าออกซิเจนเป็นปกติโดยยังรู้สึกตัวดีช่วยเหลือตัวเองได้หายใจปกติไม่มีอาการหอบเหนื่อยสามารถนอนหลับพักผ่อนได้รับประทานอาหารได้ช่วยเหลือตัวเองได้ตามปกติ ประเมินแล้วจัดเป็นผู้ป่วยระดับสีเหลืองเนื่องจากมีน้ำหนักตัวเกินเก้าสิบกิโลกรัมและก็มีโรคประจำตัวมีหอบแพทย์ให้การรักษาด้วยยาฟาวิพิราเวียตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาร่วมด้วยการพ่นเนี่ยครับพ่นยาโรคประจำตัวและยารักษาตามอาการนะครับ ในส่วนของสิริชัยมีอาการปวดศีรษะปวดตาครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นมาสามวันสัญชาติชีพสัญญาณชีพจรแล้วก็ค่าออกซิเจนเป็นปกติผู้ป่วยรู้สึกตัวดีช่วยเหลือตัวเองได้หายใจปกติไม่มีอาการ หอบเหนื่อยมีอาการปวดเมื่อยตามตัวสามารถนอนหลับพักผ่อนได้รับประทานอาหารได้ประเมินแล้วจัดเป็นผู้ป่วยระดับสีเขียวให้การรักษาด้วยยาฟาวิพิราเวีย และนายพรหมสอนมีอาการมีไข้ปวดศีรษะเจ็บคอไอมีเสมหะการรับกลิ่นลดลงเป็นมาสามวันผู้ป่วยรู้สึกตัวดีช่วยเหลือตัวเองได้หายใจปกติมีไข้อ่อนเพลียอาการจมูกไม่ได้กลิ่นปวดศีรษะแล้วก็มีเสมหะเนี่ยครับ สัญญาณชีพจรแล้วก็ค่าออกซิเจนเป็นปกติประเมินแล้วก็จัดอยู่ในระดับสีเขียวให้การรักษาด้วยยาฟาวิพิราเวียโดยทั้งสามคนได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิด นายธวัชชัยยังบอกนะครับว่าผู้ต้องขังคดีการเมืองดังกล่าวที่ถูกควบคุมตัวที่เรือนจำชั่วคราวรังสิตจำนวนสี่คนประกอบไปด้วยภานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้ ชาติชายแกดำนายณัชนนท์ไพโรจน์และก็แซมสมาร์ทหรือว่าแซมสาแมสถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องกักโรคที่อาคารเรือนนอนสองห้องควบคุมสองทับสองแยกกลุ่มโดยเฉพาะไม่ได้อยู่รวมกันของผู้ต้องขังอื่นไม่มีการเข้าออกระหว่างการกักตัวโดยจากการตรวจสุขภาพและก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี เอ ที เค เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมผลเป็นลบทั้งหมดด้านอุณหภูมิค่าชีพจรและก็ค่าออกซิเจนเป็นปกติสามารถรับประทานอาหารได้มีการสนทนาพูดคุยกันเป็นปกตินอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางอีกสามคนได้แก่อานนท์นำพาจตุพัฒน์บุญพัฒรักษาและนายเวหา แสน ชนชนะศึกนะครับซึ่งเบื้องต้นนั้นตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสามคนแล้วไม่พบเชื้อแต่อย่างใดจากการตรวจร่างกายก็เป็นปกติในขณะที่นางสาวปนัดดาสิริมาสกูลถูกควบคุมตัวที่สถาน บำบัดพิเศษหญิงโดยจากการตรวจสุขภาพและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี เอ ที เค ผลก็เป็นลบเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะก็บอกว่ากรมราชทัณฑ์นั้นก็ให้การดูแลด้านสุขภาพและก็การรักษาพยาบาลเพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้ต้องขังทุกคนอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้รับ ความเท่าเทียมเสมอภาคไม่มีการเลือกปฏิบัติแต่อย่างใดโดยให้การดูแลรักษาเป็นไปตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนี่ก็เป็นคำชี้แจงของราชทัณฑ์นะฮะสำหรับอาการป่วยโควิด สิบเก้า ของแต่ละคนในส่วนของบรรดาแกนนำผู้ชุมนุมนะถ้าดูตามอาการก็ต้องบอกว่าเพนกวินนั้นอาการหนักกว่าคนอื่นๆนะครับแต่ว่ายังอยู่แค่ในระดับสีเหลืองเท่านั้นยังไม่เป็นสีแดงแต่อย่างใดครับ